สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ คลิปนี้ก็ มา อ่า อยู่ที่จุด ยิงทรายนะครับ จุดยิงทราย เป็นทางด้านของทีมงานจันพิรมกรุ๊ป นะครับ รับยิงทรายทั้งในและนอกสถานที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ แปด เจ็ด จุดนี้นะครับทำการ อยู่ที่ปากทางบ้านโคกเพชร ตำบลยะวึก อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่เครื่องยิงทรายเขา เจ้ายอดอัศวิน ก่อนจะแปลงโฉมนะครับ มายิงทรายที่นี่
ผมยิงแล้วไปสั่นผุน
ฮะ
รีวิวก่อนผุนยิงแล้ว
อ่ะอันอันนี้ก่อนยิงเนาะ นี่ก่อนยิงก็จะประมาณนี้
เดี๋ยวรอชมครับพรุ่งนี้
อ๋อ ยิงเสร็จนี่จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมครับ
วันนี้เมาแล้ว
อันนี้ อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ๋อ นี่เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราก็เจียงเจียงเก่าๆคือผู้สาวอาบน้ำแล้ว
โอ้ เนาะสวยมาก เนียนเลยครับ แหม
เนี่ยกระดาษผู้สาวเหรอ
เนียนเนียนเนียน
นี่สายทองกินขาดแล้ว
เฮ้ย
ว้า นี่มัน
นี่ สิบล้อคันนี้นี่ยิงเสร็จสับเรียบร้อย
บักหลงบักหลง
คราวนี้ก็รอทำสีเนาะ
เนี่ยบักหลงขั้นชี้ง่ายมันสิบักหลง ขี่ชี้ไปนี่ถ้าคนใจเย็นขี่ทีละหน่อยนี่โอ้ย
ถ้าทำสีใช่ไหม
เนียนงามกิ๊บ ถ้าหมอทำมากันยิ่งรถได้นี่ ไล่พุ่น ถ้าว่าไล่อย่างนี้
ยิงยังไงก็ได้ให้สวย นี่ก่อนยิงประมาณนี้
แต่ว่ายิ่งยิ่งจะได้เห็นน้ำมันบ่เยอะมันเป็นไปบ่ได้ดอก
อืมมันต้องมี
ใส่
นี่
บ้างละ
เก็บฝาก
อ๋อ มันเป็นเรื่องธรรมดา
อืม
<laughs>
มันต้องมีบ้าง
ยิงเสร็จเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีตรงไหนพู
มันสียากกับท่อนี่
ก็เดี๋ยวมาเกี่ยวใส่เนี่ย
ทอเฮามันสิไล่บ่ครับเนี่ย
น่าจะร้ายแล้วเนี่ย
เลนนี่นะ
ครับ ต้องร้ายต้อง
ต้องไล่แน่แม่นบ่
มันต้องมีเออมันต้องมีถือเนี่ย
อ่า แต่ว่าเจ้าก็สิพยายามเฮ็ดให้มันถึกน้อยที่สุด
ถือน้อยที่สุด มันต้องมีบ้าง
ครับ
ของพวกนี้
อ๋อก็ยากนะ ต่อให้มันคือกันหมดกันแล้วตัว
<laughs>
ให้มันด่างกับด่างไปเบิดเลยวะติ
เออ
เอาไว้โชว์หน่อยนี่ข้างบนเนี่ย เนี่ยเวลายกดำมาเงาวิ่ง
มีถุงปุ๋ยอยู่ให้ มันมีถุงปุ๋ยเยอะนะถุงปุ๋ยปิดปิด
บ่ อืม
ยังตัดออกบ่ทันหมด
ฮะ
ยังตัดออกบ่ทันหมดของเรื่อง
เนี่ยยิงทรายคันหนึ่งคันหนึ่งนี้เขาใช้ทรายไปหมดไปประมาณกี่คิวนี่
นี่ก็ถังมั้งถามเพิ่นบ่บ่แม่นมัน
ถังนี้ยิงได้ทั้งคันเลยเปล่ะครับ
บ่
<laughs> เติมหมดมือแล้วครับ
รถหกล้อนี่ประมาณ บ่ต่ำกว่าสี่ห้า แล้วแต่ง่ายยากง่าย
สี่ห้าถังนี้
แต่ตีไปเลยสัก ไม่เกินหกถังอ่ะ
อ๋อ ไม่เกินหกถัง
ถ้าคันนี้ถึงแค่ละห้าถังอ่ะ
นะครับไม่เกินหกถัง
เพราะว่ามัน มันเปลืองน้ำยิ่งกระดูกมัน
อ่าแล้วแต่ความยากง่าย
มัน ถ้ามันเป็นพื้นใหญ่มันจะบ่เปลืองเราไล่ได้อันนี้มันก็แง่แง่ เนี่ย
เนี่ยตามพื้นนี่มีมีแต่ทรายที่เขายิงไปแล้วมันกองเนาะ
อันนี้เกรดออกแล้วนี่รอบนึงเนี่ย
ฮะ
เกรดออกรอบนึงแล้ว
เกรดออกแล้วนะ
ฝุ่นกองนั่น อืม เกรดเอ๊ะ
ใช่
นี่
อ๋อนี่กองทรายที่เกรดมารวมไว้ตรงนี้ป่ะ
เกรดออก โอ้ยิงสองสามปีแล้วเนาะ
<laughs> นี่
แต่ก่อนยิงเอามาเครื่องเดียวมันบ่มันบ่ไหว
นายช่างเอา
เครื่องมันบ่ไหวเครื่องพัง
ถุงปุ๋ยนะครับไปห่อไว้อย่างดีเลย
<laughs>
ไม่เด็ดด้าน
เอาบอกเขาก็อันนี้ให้เอานอกคันเราบ่บอกเขาก็ว่าแต่เราสิเขาเราสิ
อืม อ๋อวันนี้แกหยุดงานแล้วใช่ไหมพักแล้วใช่ไหม
น่าจะ
วันนี้นี่พักแล้วใช่ไหมครับเนี่ย อ๋อ
ยิงให้เบิ่งแหน่ยิงให้ถ่ายรูปแหน่
เออเออ ยิ่งให้ทายจักหน่อยในเด้อค่ะนะ เออ เอาละเดี๋ยวเราจะได้ดู ส่วนตัวผมไม่เคยเห็นนะว่าเขายิงยังไงผมขับผ่านไปผ่านมานี่เห็นแต่รถที่แบบว่าเขาทำเสร็จแล้ว
ไงน้อง ไงน้อง
เออเห็นแต่ฝุ่น ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
ยิงออกเกลี้ยงเกลาขาวจั๊วะ
อืม
กองมามัดไว้แต่ว่าทราย ถ้ามันบ่บ่ระวังทรายก็สอดถุงปุ๋ยปึ๊ดคือเก่า
อ่า
ข้างล่างว่าเท่าไรแล้วข้างล่าง เอาเอาตาขันทึ่งนะ
เห็นว่าข้างๆคือแน่ยังแน่ก็สร้างมันเนาะ
บ่เป็นหยังครับ
ยกเว้นแต่ข้างบน
แมนครับ
กันไว้จักหน่อย
ยำยกดำของเราชู้แน่
อืม
อืม ส่วนมากยกไปปุ๊บคนแนมปั๊บแวบแรกอะที่เห็นหมู่นี่แหละข้างบนนี่แหละแม่นเนาะ
อ่า อ่าต่อเทโซนต่อโซ
เออ บ่เคยเห็นมีไผมามุดเฮ้ยโอ้หมองนั้นหมองนี้คือขี้ร้ายบ่มีนะ
อืม
อ้าวเดี๋ยวเตรียมเตรียมการก่อน
ถังถังไงก็ถัง
ฮะ
เอาไปถังถังไงก็ถูก
เวลาเขายิงนี่เขาเขาใช้ลมบ่อันนั้นปั๊มลมใช่ไหม
แม่น แม่น อัดลมเลยอ่ะ
พอลมมามาเข้าถังนี้ แล้วก็มันก็จะพาทรายไปด้วยใช่ไหมเวลาเราเรายิง
เดี๋ยวลมมัน ใส่กันไหลลงมัน
อ๋อ
ไปท้ายเดียวกันบัดนี้
นี่บ่ เวลาเขายิงเขาจับยังไง
นี่ก็สี่แล้วนี่ นี่สี่ได้แล้วนี่ ลมมันแห้งเนาะ
อ๋อ
เฮ้ยแล้วเบิ่งเป็นหยัง ใส่สุดยานอวกาศ
โอ้ อ้าว รอก่อน รอก่อน แป๊บหนึ่งครับ
ลมอากาศยิ่งเร็วกว่าไอ้ของ เอ่อพวกที่เขายิงพวกมอไซค์พวกที่เขาขายตามมันนี่มันจะออกมัน
ทรายกับลมก็จะออกมาพร้อมกันใช่ไหม
โอ้ยิงนี่
เหมือนเหมือนเราทำสีรถอย่างนี้ใช่ไหม
ละอองมาจัง
อ๋อ
แห้ง มันก็อยู่แล้วเปิดลมนำ
นี่ปั๊มลม
ข้างไปแปดสิบแปดรอบแล้ว มีขายอยู่มีขายอยู่
อ้าวฝา นี่อู่ช่างพลทำไมมาติดอยู่ตรงนี้ <laughs> สติ๊กเกอร์
หาแต่งเลย
อ่า เดี๋ยวนายช่างไปเตรียมอุปกรณ์อยู่ รอสักครู่
เรากระบาดขึ้นมั้งครึ่ง
เอาละครับ สตาร์ทเครื่องแล้ว นะ
เอาใส่เฮียมันเขาเติมไปเหรอ
ตอนนี้ในนี่ก็มีทรายอยู่ป่ะครับนี่ อ๋อทรายมีแล้วทรายมีแล้ว
อ่าเอาตัวนี้ก็ได้แต่ว่าเอาตัวนี้มันไม่ได้ฮอดนะเขาเฮ็ดมาล่ะ
อ่า ยิงเลยป่ะนั่น
แล้วก็ยังว่า
โอ้มามาเปิดตัวนี้
เขาเรียนเครื่องอีกเราหูก็ยัง
อ๋อบ่ นึกว่าอัตโนมัติ อ๋อ แกไป เดิน เดินเช็คระยะ ใช่ไหม
เอาไปเสียไปนี่แล้วเขาบอกไง เขาเขามาใส่เขาไปจับไปก่อน
<laughs> บ่กล้าเข้าไปใกล้
โอ้ยเป็นไง เอาเจ็บ
มันรวม
อยากยิงขับมาเลย <laughs>
เติมทรายนะครับทรายหมด อ่าเดี๋ยวดูนี่ดูผลงาน ดูกันสดๆเลย นี่ เนียนๆครับ โอ้โหนี่สุดยอด เออสุดยอดจริงๆ นี่เพิ่งจะเริ่มนะเริ่มจากจุดนี้ เนียนเลยครับ พอสีพอสีแล้วก็สนิมออกไปหมดแล้วเราก็จะเห็น
เสียไม่ลิ้น
แก่นแท้ของ ตัวเหล็ก
เอาเอา
อ้าว เอาติดแล้วสิบล้อ เอา นี่คันนี้เสร็จแล้วมาเอาครับ
ไม่ให้เรียนให้เห็นหัวเลยเนี่ย
เอาจวดเลยลูกพี่ ไปแล้ว เติมทรายครับ ถุงปุ๋ยแรก
มันดันขึ้นมาไหม
อ่า สองถุงแล้ว ถุงที่สามครับ จักถุงเต็มครับนี่
ดีครับ
สี่ถุงโอ้สี่ถุงเต็มเต็มถังนี้ สี่ถุงปุ๋ยนะครับถุงปุ๋ยขนาด อ่ายี่สิบห้าโล ถุงที่สี่
เอาขายมันเป็นเครื่องเลย ขายมันท้องแล้ว
เต็มครับ
โอ้
โอ้พอดีเลย
ตัวเก้าหมื่น
เตรียมตัวลุยต่อ
เนี่ยเนี่ยว่ามาตามเอาหมด เอาไปขายกันเลยว่ามาหนักมือ
ลุยต่อครับ
รายละเอียดยิบกว่าสิ ยิ่งเหรียญนะบ่ให้มันเหลี่ยมก็เลย
ฮะ
ยิ่งนานเลยว่ามันยังเลยเนียนเนียน
บอ
เฮ้ยมันขึ้นอยู่สนิมมัน
<laughs> อ่ะประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวเสร็จนู่นแหละ เดี๋ยวพามาดูอีกรอบนึง
เช้า
ไว้เจอกันใหม่นะครับ
นี่ นี่กระบะไม่นี่กระบะเลยไม่ใช่ก่อน